ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงยอมปีนต้นงิ้ว แต่วันนี้ไม่มีซาวด์ จะมีแต่ต้นฉบับเนาะ ก็ไปฟังกันแล้วกันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปก็พิจารณาดูแล้วกันนะ
ก็รู้ว่าเขาคนนั้นสำคัญแค่ไหน แต่ใจของเธอทั้งใจมีแต่เพียงเขา ขาดเขาเธอคงขาดใจ แล้วใครเล่าเข้าใจเรา มีเพียงหัวใจเหงาๆที่เฝ้ามองหา ก็รู้ว่าเธอกับเขารักกันแค่ไหน แต่ใยหัวเอยหัวใจกลับไม่ทำตาม เป็นคนมาทีหลัง แล้วยังเป็นมือที่สาม ที่มันคอยติดตามเธอล่ำไป ต่อให้ปีนต้นงิ้ว ฉันก็คงต้องปีน แลกกับเธอคนนั้น ฉันต้องปีนต้องป่าย อยากให้เธอได้รู้ว่าหัวใจขาดรักใช่มักง่ายยอมได้ ขาดใจก็ขาดเธอ
พอแล้ว ก็วันนี้ก็ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย